ว้าพี่น้องเอ้ย นะตัวเบลอเลยตัวนี้ ตัวโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ใส่จักแตะ <laughs> สี่แต้มพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดทุกคน วันนี้มาเลาะบาดเก่าครับพี่น้องเอ้ย กับจันจอยสองคนผู้มันย่างไปแหละ แต่ว่ามาหอดหากันย่างมาหอด แต่บอนโรงเรียนเฮานี่ก็ สี่ห้าร้อยลัก แต่ว่าฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ จักสิเป็นแนวใด ว่าสิมาหาลัดเช้าพอได้นกได้หนูพอได้เมื่อปีกเมื่อลาพี่น้องเอ้ยโอ้ แนวใดนี่รอดอยู่บ่นี่ฝนตกล่ะ ตอนยามวันที่ฝนบ่ได้มีครับ โอ้ยฝนนกพูดพี่น้องเอ้ยพวกไม้หลอดบ่เห็นบ่ โอ้ จักนกยางซบแหลมๆน่ะ โอ้ย ใครอยู่แต่มีสวนกล้วยไปกล้วยมันใหญ่พอได้หลบฝนหลบหยังแหน่ แต่ว่านกที่มันสิออกหรือบ่ เอาแล้วเอาแล้ว นี่ตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต้มหนึ่ง ป้านกกันนี่พี่น้อง เป็นหวดเป็นหวดอยู่หาหกตัวพู้น พู้นน่ะ เอ้ามันก็ตื่นวะ ว้าพี่น้องเอ้ย ปู จักสิเฮ็ดจั่งใดนี่คือสิม่วนขนาดนี้ อ้าวว่าสิได้จักแต้มป้าโธ่ พู้นน่ะ คันได้จักห้าโตนี่โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้ยโอ้ออกขวาพี่น้องเอ้ยออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายปืนออกซ้ายนิดนึงเฮาย่างมาอย่ามันเขื่อนบ่ไปบ่เลยโอ้มาจับอีกแล้วแต่ว่าเราบ่เห็นตกแล้วตัวหนึ่งจะเจอวันนี้
ทำแม่ไหมหายแต่สายกล่องนี้
โอ้มือสั่นพี่น้องเอ้ยยกนี้โอ้ยมือสั่นมือสั่นบ่ได้บ่ได้เอามายิงโลดยิงโลดยิงโลดนี่ตกสี่โตห้าโตเลยพี่น้องเอ้ยจันจอยเพิ่นยิงถึกสี่ห้าโตแล้วไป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 ทางไหนโอ้นกอีช่าง
นกแอ่นเขาว่านกแอ่น
นกแอ่นนกแอ่นหนักแนวต่างเนาะใช่เกิดตัวหนึ่งเออพูดพูดเอาขึ้นมาตกอยู่ไหนนะโอ้ยังบ่ตายเลยพี่น้องเอ้ยใส่จักแตะ <laughs> สี่แตะพี่น้องเอ้ยเอาใช่แหละตัวทางนี่นะยังอีกแต้มหนึ่งข้างบ่คือจะบ่ข้างติเห็นตัวเดียวหนึ่งอยู่โอ้สองเลย
ได้อยู่เทิงตัวนึง
เออ
ลุม
เด้อยู่วางอันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ส่วนนี้เอ้ามันไปใช่เบิดเนาะ ใช่ตัวนี้นะ
มันตกบนไหน
งาตัวได้งานี่วะ ปรุบปุบลง <coughs> ก็ยันข้างกอไผ่โอ้กอมันนี้ละ คือว่าในยินเสียงตกใส่กกล้วยเนาะ อืม ท่านนิ่งตัวเดียวกับ ตกใส่กกล้วยเจาะ เจ้าน้อยเน้นมาจับอีกพี่น้องเอ้ยกงไม้หล่อนนี่ อ้าว คือว่ากระดึงกลางกบลง เอาเลยบ่เห็นเนาะ มันข้างอยู่งากล้วยพี่น้องเอ้ย ธรรมดาก็เห็นนะ งาบ่มีงานี่พ่อพี่เด้อ เฮ้ยอยู่พี่พี่น้องเอ้ย
อยู่เป็นแป้งจากไหนนะ
เออ จักนกอีช่างอันนี้นะ ศพยาวๆนะมันกินปลากินนกโอ้กินบงกินหยังอะไรนี่นะ ได้หาแต้มพี่น้องเอ้ย กุ้งไม้หล่อนกกเดียว พอดีมันแตกก่อน หลายนกอันนี้นะ มันเข่าตัวหนึ่งสิบปลายเช้าบ่ เห็นบ่ นี่
ตัวนี้
เห็นตัวเดียว เออเขาบ่ได้ไปยิงสองเลยนี่
สองวัน
อันนี้เนาะเห็นบ่สองตัว มันน่ะโคกทางไหนคือว่า เขาบ่ได้หมุนไปยิงสามดิอยู่สน สิรอไปสวนยางบงก่อนทางหน้าพุ แล้วสิกลับมาคือสิได้ยิงอยู่เพอมันเวียนไปเวียนมานกอันนี้นะ ดูแลสวนยางบงตัวนี้มันกำลังสิสุกแต่นกปลาลิ้วสิเข้าหรือบ่ โอ้กำลังสิสุกพี่น้องเอ้ย พู เป็นหลายขนาดแต่ว่าบ่ทันสุก อีกทิศหนึ่งคือสิงาม ลูกบ่ทันมาตอมซ้ำบ่ทันสุกปานใด กำลังเริ่มแบบเพิ่มแบบสิสุก ก็ขะยามบักม่วงนี่หลายขนาดในยามนี่พี่น้อง ยามที่ว่าบักม่วงสุกบักม่วงเป็นน่ะ แม่นเบิดมีแต่กกบักม่วงแถวนี้ แล้วก็กกยางโบง แต่ว่าหมากยางโบงบ่ทันสุก จักปบไปทางใดเบิดกกไม้หล่อนตัวนี้ กับตัวนั้นบ่เห็นเลย ปบเข้าบ้านด้วยจ้ะเนาะแถวกกหล่อนแถวนั้น
เลาะลองดู
ตะเวนกำลังขึ้น รอกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอได้ปิ้งได้ลาบอยู่ คือว่าสองตัว ไปแล้วเห็นตัวเดียว โอ้ถือขาง มาตายครับ โอ้ยเขาคิดว่ามันเป็นป่าหกตัวเทเป็นสวนกล้วยเขาสวนกล้วยสวนมัน โอ้ ข้ามไปแล้วเลย เอาเลยข้ามไปแล้ว โอ้ ต้องให้ลงหลุมหน่อยหนึ่ง ไปมือสั่น เอ้า นะมันปลิวเลยตัวนี้ ตกยังตกยัง ค้างเลยเต็ม บ่เห็นพี่น้องเลย ดูมันจะพูด โอ้โหนกยัง นกโลกโอ้ย ไปแล้ว ตกเลยพี่น้องเอ้ยเสียหายเห็นหรือเปล่า ตกเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว ถือกี่แล้วมันถือใช้มึงหนึ่งนะ โอ้ยผู้ดีก็โตมันเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยจักนกยางเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อหมูหนึ่งเกือบเบิดหมู สิบสี่สิบห้าโต
พี่พี่พี่ผู้หญิงหันอยู่พี่
โอ้ย แกงนกใส่หน่อไม้สมพี่น้องเอ้ย โอ้